เออ ขอขอโทษบ้างเถอะไอ้เหี้ย4-5 ตาแล้ว GPS หนึ่งตัวเลย
No.
ขอสักสามขึ้นสองขึ้น โอ้ GPS หนึ่งสามสี่ตาติดมาแต่ เออมีบอทวิ่งมาให้ ยิงไปยิงไปยิงไปใครอยู่ใกล้
Watch out!
เบอร์สองอ่ะ มาให้เลยทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าอะไรวะ ก่อนครับก่อนครับกดเดือด
โอ้โหยิงไม่น็อกอีก
ลงไป ตรงไหนวะ
อยู่บ้าน
Watch out!
เอ้า มีคนบ่ครับ
อ้าวโดนเนต
เฮ้ยยังอยู่หลังคาอยู่เหรอ ดาวตัวนึง อื้อ
หน้าพี่วะ เนี่ยบ้านเล็กเนี่ย
โอ้โห
Marked a location.
แม่น เพราะแม่นจัดเลย
บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอ้โห บ้านนี้เจ็บมากเลยพี่
Watch out!
น่าจะตีหนึ่งวันเนี่ย
Help!
โอ
เฮ้ย้
ยโดดลงมาเจอพอดีเฮ้ย ไปก่อน
I'm recalling a teammate.
เป็นพีเบสหนึ่งอีกแล้ว
Thanks.
วันนี้ ประหยัดเนี่ยไม่สนหรอกตาใช่ไหม
เต็มเลยนะ บนเขาก็ มานะพี่
Watch out!
น่าจะคนละตีนะ บ้านนี้สองตัวเลย น็อกนึง
เอาเนี่ย บ้านไหนบ้านไหนมาร์กไหมเนี่ย
ลากไม่ได้
Watch out!
บ้านนี้นี่พี่
Marked a location.
มันอยู่ด้วยกัน น่าจะดึงกัน
ไม่เห็นว่ะ
Watch out!
เฮ้ย
Watch out!
Help!
โอ้โห
Watch out!
อยู่เหมือนกัน
Watch out!
เออสวยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตัวนี้
Watch out!
ระวังบนเขานะพี่
I'm recalling a teammate. Thanks.
เนี่ยหน้าพี่เลย
Help!
เอ้าเจอขวาอีกไอ้เหี้ย
เอา
สวย
ขี่รถมา ไม่มีดาวนี่หว่า
ใช่ใช่ตัวนั้น ป้อมอยู่
Watch out! Help!
สวย เออเอาใหม่ดึก โอ้ลอยกูวิ่งมาเตะเลยเฮ้ยขวาขวา
โอ้เต็มเลย
ป้อมเลย
ไม่มีอะไรเลยวะ
เฮ้ยตายไปแล้วตายไปแล้วตัวนึง ตายแล้วเดี๋ยวที่หลัง
ถามเลยพี่ เฮ้ย ข้างหน้า เลยพี่
Watch out! Help!
เฮ้ยกูแตก เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ว่าเฮียเอ้ย
โอ้โห ไม่ทันพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยโดนยิงฟรี เหลือ
Mark the location. Watch out!
มันไม่ได้เล็ดเลยกู ไอ้มันมาข้างหลังไงมันโดดแก๊กเดียวเหี้ยหันมาจะเอง เออชุดชมพูสองชุดนะ
โอ้ยิงไม่ทัน
ชมพูเข้มกับชุดชมพูจาง
ใครปาเมดอะไร
มันแหละ
Watch out!
ตรงนี้ก็มี
เออชุดชมพูล่าง หลังหินขวามือเองนะหลังหินขวามือเอง นัดหลังหินขวามือเอง เออ แตกดีสัตว์ ช่วยเพื่อนบ่ช่วยเพื่อนบ่
เฮ้ย
ดาวไปแล้ว ดาวไปสองแล้วเดี๋ยวข้างบน
เดี๋ยวเดียว
Awesome.
โล่งๆเลยนะพี่เล็งหน่อยนะครับ
ป้อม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 ครบ
หลัง
ป้อมครบ
Watch out!
ฝั่งนู้น
มันอยู่ไหนวะ
โอ้โหฝั่งนู้นเคาะอีก
ยังไม่มีตัวไกลวะ
Help!
โอ้ สองตัวเว้ย
Help!
แล้วล้างหินนี่พี่
Watch out!
โอ้เสียยิงไม่โดนดิ มันมีตัวโคบวะ เออยิงตามด้วย น่าจะยังวะตั้งโอ้โหเฮียตั้ง11ตัว
วงติดเดียว
ไอ้ไม่ถอยไม่ถอย รถมาข้างหลังรถมาข้างหลัง มันได้ยินเสียงนะขวาขวาฝั่งนู้นอ่ะเออฝั่งบ้านชุบอ่ะ โอ้ เฮียไม่แตก โดนหลังแล้วเว้ยนั่นไง เออรอดเลย
หลังเคาะอีก
เฮียหลังก็ยิง ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยิงเออ
เต็ม ไม่โดน
เออ ไอ้ตัวเบอร์สองนะมันเคาะมึงไม่ใช่เบอร์สี่ไม่ใช่